สวัสดีครับ วันนี้ปากับเซลตั้มแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะปามาผ่อ V-Cross สี่คูณสี่ตัวท็อปตัวนี้ราคาอยู่ตีหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทสำหรับสีขาวมุกราคาเพิ่มแหมเจ็ดพันบาทครับโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถห้าหมื่นเก้าพันบาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าเกษตรกรผ่อนปีละครั้งลูกค้าบ้านหัวศูนย์หกออกง่ายบัตต้องค้ำโอเคมาดูรายละเอียดของรถกันเลยครับรุ่นนี้สตาร์ทรถจากกุญแจได้เลยครับ เป็นได้เริ่มต้นกับสุดยอดแล้วครับ ไฟหน้าฮื้อมาเป็น Bi-L E D พร้อม multifunction daylight เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นไฟ daylight ได้ตัวกระจังหน้าสีเทาดำและ black มีนวัตกรรม
โคม
aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ มีเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยด้านหน้า สี่ จุด และยังมีกล้อง ADAS คู่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง มีระบบไฟฟ้าเพื่อบาบดบังทัศนวิสัยของกล้องให้กล้องได้มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด
เนี่ย
แม็กฮื้อมาเป็นขอบ สิบแปด ยางเป็นของ Bridgestone สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด หรือลูกค้าอยากได้ยางแบบออฟโรดทางโชว์รูมมีไว้ให้บริการครับ ในรุ่น V-Cross ตัวท็อปของเขาก็จะมีคิ้วล้อสีดำเท่ๆล้าวหลังคาและก็ sport bar มากับตัวรถให้เลยครับ
ติด
ด้านท้ายมีโลโก้ สี่คูณสี่ diff lock มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดแล้วด้านหลังก็มีแหมสี่จุดครับ โอ้โห ปลอดภัยสุดๆไปเลยครับ
ใน
ส่วนของไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แบบสามจั้นโดดเด่นเห็นแต่ไกลครับโดยก้นก็บอกว่าโอ้นี่มันรถไอ้อย่างหมอแต่หมอว่ากล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะฮื้อตัวดูภายนอกเสร็จแล้วมาดูภายในกันต่อครับห้องโดยสารตกแต่งแบบคุมโทนสีดำน้ำตาล
ไข่ มี ดู
โดดเด่นในแบบฉบับของ V-Cross การจัดวางอุปกรณ์ก็ยากให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายขึ้นเบาะคู่แม็กลดการสะสมของความร้อนปรับไฟฟ้าได้
ขึ้น
แปด ทิศทางพวงมาลัย multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงและรวมไปถึงระบบความปลอดภัย ADAS จอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้วเชื่อมต่อกับจอกลางได้ตัวมีฟังก์ชันและลูกเล่นมากมาย หรือต้องการดูข้อมูลการขับขี่ของเฮาก็ได้ ด้านข้างพวงมาลัยมี Paddle Shift หรือสวิตช์ปรับเปลี่ยนเกียร์สามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้ดังใจ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ หก สปีด หรือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้ตัวพร้อมระบบ diff lock และระบบอัจฉริยะราบ terrain ใจได้ทั้ง สี่คูณสอง และ สี่คูณสี่ ในส่วนของตัว P ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเซ็นเซอร์รอบคัน สวิตช์ปรับเปลี่ยน โฟร์ High โฟร์ Low ใช้งานได้ง่าย เปลี่ยน โฟร์ High ความเร็วบ่เกินร้อยหมุนได้เลยครับชาร์จไฟ
ช่อง
ยู เอส บี ซี มีมาฮื้อครับ ระบบแอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาและมีฮีตเตอร์ตัวครับ หน้าจอขนาดใหญ่จุใจถึง เก้า นิ้วเชื่อมต่อ Android Auto และก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย มีปุ่มปรับลดเสียงและปุ่มจูนใช้งานได้ง่ายมากขึ้น รับการสะท้อนภาพจากมือถือ
ไว้ค่อยสารภาพทีหลังก็ได้
มีช่องเก็บแว่นตาไฟห้องโดยสารแยกอิสระซ้ายขวา ช่องเก็บของก็มีมาฮื้อเยอะแยะมากมายครับ ผู้โดยสารด้านหลังก็บ่ต้องกลัวฮ้อนนะครับ มีแอร์หลังมาฮื้อตัวช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี ก็มีครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเซลล์ตั้มได้ครับ หรืออยากทดลองขับก็สามารถทักหาตั้มได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ